สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ผมจะเฝ้ารอฆาตกรที่ร้านหนังสือแห่งความทรงจำ ผู้เขียน ซองมยองซอป ผู้แปล มินตาอินทารัตน์ เป็นหนังสือแนวนวนิยายสืบสวนสอบสวน นวนิยายแปล วรรณกรรมแปล นวนิยายเกาหลี คำโปรย อาจารย์ยุมยองอู อาจารย์มหาวิทยาลัย ด็อกเตอร์ด้านวรรณกรรม และผู้เก็บสะสมหนังสือเก่า ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูว่าเป็นคนที่เอาแต่วิ่งตามชื่อเสียง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ประกาศเกษียณตัวเอง เพื่อเปิดร้านหนังสือเล็กๆ จำหน่ายหนังสือเก่าล้ำค่าที่เก็บสะสมมาจนถึงตอนนี้ ชื่อ ร้านหนังสือแห่งความทรงจำ แล้วอดีตอันเหลือเชื่อของอาจารย์ยุมยองอู ก็ถูกเปิดเผยขึ้น ทำไมเขาจึงเปิดร้านหนังสือเพื่อรอคอยฆาตกร แล้วฆาตกรจะมาเยือนร้านของเขาหรือไม่ นี่คือความลับจากอดีตของชายที่เฝ้ารอฆาตกรอยู่ที่ร้านหนังสือ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ หน้า ราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์พริม นักเขียนเคยได้รางวัลแดซังในปี สองพันยี่สิบ นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย